ไปดูกันที่ภาพยนตร์ที่ได้สถิติ Guinness Book ในฐานะเป็นภาพยนตร์ที่เล็กที่สุด
ค่ะ ยังไงคะพี่เต้
เพราะนักแสดงที่ใช้ใช้อะตอม
อืม เก๋มาก
อะตอมในการแสดงนะครับ ไปดูนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ มีชื่อว่า A Boy and His Atom แปลเป็นภาษา
It's the smallest movie ever made.
ไทยก็คือเด็กชายกับอะตอม สร้างโดยบริษัท ไอ บี เอ็ม ครับโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการ
To make it visible to the human eye, the movie had to be magnified one hundred billion times by its creators at I B M.
ผจญภัยของเด็กชายคนหนึ่งกับเพื่อนใหม่ ที่เป็น อะตอมครับ ซึ่งทั้ง คู่นั้นมีการ เต้นรำด้วยกันไล่จับกัน
A Boy and His Atom is a story about a character named Atom and his adventures with his new Atom friend.
กระโดด บนทรัมโบลีนด้วย กันนะฮะตามเสียง เพลงนะครับ ความพิเศษของ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ ใช้อะตอมเป็นตัวแสดงครับ
The movie features thousands of precisely placed atoms to create nearly two hundred fifty frames of stop-motion action.
โดยใช้ เทคนิคถ่ายทำที่ เรียกว่า stop action ถ่ายอะตอม คาร์บอนที่นักวิจัย เรียงไว้บนแผ่นทองแดงครับ โดยใช้เข็มที่มีความแหลมคมระดับนาโนเมตร
Using I B M's scanning tunneling microscope, the researchers controlled a super sharp needle along a copper surface to attract atoms into position for each frame of
และก็ใช้กล้องจุลทรรศน์แบบ อุโมงค์ของ ไอบี เอ็ม นะครับ เพื่อ ให้มอง เห็นอะตอมเหล่า นี้
ไอบีเอ็ม นะคะก็กล่าวว่าต้องการใช้ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
video.
เป็นวิธีใหม่เพื่อสอนเกี่ยวกับ
While the movie is tiny,
อะตอมซึ่งเป็น
I B M says it will hopefully make giant strides in educating the public about atoms
หน่วยพื้นฐาน ที่สุดของส สารค่ะ รวม ถึงให้ความ รู้เกี่ยวกับประวัติการวิจัยวัสดุเก็บข้อมูลรุ่นต่อไป
and the importance of nanoscale research.
ซึ่ง ไอ บี เอ็ม นะคะพยายามออกแบบให้เล็กในระดับอะตอมค่ะ
ภาพยนตร์นี้ครับก็ครองสถิติเล็กที่สุดในโลกของ Guinness World Records ครับโดยถ้านำเฟรมภาพยนตร์มาเรียงกัน
I B M scanning tunneling microscope. The researchers controlled a super sharp needle along a copper surface to attract atoms into position for each frame of video.
ต่อกันสัก หนึ่งพัน เฟรมเนี่ยจะได้ ขนาดเท่ากับความกว้างของ เส้นผมมนุษย์ ขออภัยฮะ เส้นผมมนุษย์ หนึ่งเส้น โอ้โห
เข้าใจสร้างนะคะ